ทำไมอ่ะ
เออมันไม่ไหวไง ปล่อยมันโจรลงน้ำโจ้งเลยกะ ตุลุงกำลังโจ้งไก่ เก็บเอาไว้อยู่ในบินโต
โอ้โห
ตัวนี้เป็น
ไม่ใช่หมูนะท่าน
ถ้าไม่หมูเดี๋ยวก็เปิดฝาแต่ว่าลองให้สุดความสามารถก่อนโดยที่อย่าให้ชาร์ปเสียหาย ลองก่อน ให้ลองก่อน เออ ก็แกะออกเองเนี่ย
อืม
แกะเองได้ก็ตึงใส่ได้ก็ มันจะยากนิดนึงคือถ้าเข้าที่ปุ๊บ มันก็โอเคเลย เราไม่ต้องเปิดฝาฝาสูบไง ฝาสูบนี่เปิดเป็นกว่าเปิดปิดนี่เป็นชั่วโมงนะ
รู้ไม่อยู่
นะ
ไม่รู้
ได้ไหม
ก็ไม่ได้ถ้าได้ก็บอก
เอาไม่ได้เอาออกมาเปิดฝาสูบช่วย
เยอะไหมเดี๋ยวก่อน
นะเอาพยายามให้ถึงที่สุด ระหว่างที่เปิดฝาสูบกับงมใส่ตรงนั้นเนี่ยอันไหนมันจะใช้เวลามากกว่ากัน วันนี้ผมให้เลยวันหนึ่งอ่ะ มีค่าแรงวะเนี่ย <laughs> แกฉลาดนะแกแกเป็นคนที่ฉลาดนะพอพูดถึงเรื่องตังนี่กูจะเสียนี่กูเหลือบตามองมองใต้ถุนบ้านเลย <laughs> มองเพดานเลย
ได้ที่เธอ
เออเออตั้งใจตั้งใจสมาธิดิ
ไอ้อยู่
อืม คนนี้เขาฝึกฝึกสมาธิมาจากสายเวียงกาหลงนะครับสมาธิสูงนิ่งมาก เอาไม้จิ้มตานะมันยังไม่กระดุกกระดิกเลย นะ ไม้จิ้มตาเขาอะ ว่าอะไรมองไม่เห็นไงกระดุกกระดิกไม่ได้ <laughs> ไม่โกรธนะครับหมายถึงว่าไม่โกรธเอาไม้จิ้มตาก็ไม่โกรธนะครับก็ฝึกสมาธิมาดีมากเลย แต่ถ้าโกรธแล้วนะตาย <laughs> มึงตาย เอาใส่ให้ได้ เอ้ยอย่าเอาผ้าไปเช็ดอย่างนั้น ผ้ามันมีขี้ดิน น่ะเป็นรอยแล้วผมว่าแต่นิดหน่อยช่างมัน
ตัวตัวที่หัวออกเลย
แล้วก็พยายามอย่าทำตกดินนะถ้าตกดินต้องไปล้างน้ำมันทันทีเลย เนี่ยสาเหตุที่ชาร์ปละลายนะครับเครื่องตัวนี้คือโซล่าเข้าเครื่องแล้วก็ แกก็ใช้งานไปเรื่อยๆโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับน้ำมันโซล่าเนี่ยมันก็ทำให้กัดชาร์ปได้ครับ
มันเป็นเพราะช่างอ่ะ ใช่ไหม
ช่างช่างที่ไหนอย่าพูดช่างไม่ต้องหันมามองผมผมไม่ได้ทำให้ ตอนนั้นวิญญาณช่างยังไม่ได้เข้าสิงผม เอาไปให้ใครทำให้ก็ไม่รู้นะ ตอนนั้นนะเราไม่มีเครื่องมือไงเราก็เลยเฉยๆ
ไม่ได้จริงๆท่าน ไม่ได้จริง
เอาไม่ได้เปิดฝาสูบจะได้ไม่เสียเวลา